ถ้ากูไม่กลัว
แล้วเสียงเดิน ไม่กลัวเฮียแล้วแล้วไม่กลัวก็เฮียแล้ว
แต่กูไม่กลัวกูไปต่อไอ้กูไปต่อ สองมีประตูสองบาน
เอ้ยห้องนี้ไม่เปิดนะ
อีกอันนี้ก็เปิดได้เว้ย
เดี๋ยวเออเออไปดูนี่ดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องเนี้ย ไปไปดีอันนี้ห้องเรียน
แหมยัด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บข้างหลัง โอ้โหเราทำอะไรได้วะ
อะไร
โอ้โหกูทำอะไรได้กูทำอะไรได้
กูอยู่ข้างหน้ากู
กูทำ กูทำอะไรได้
เอามันไปแล้ว
มันไปแล้วอ๋อ
มันไปแล้ว
อ๋อเขามาทักทายเฉย
อุ้ยบอสนี่ไงห้องใต้ดิน
สี่ เออเนี่ยอะไรอ่านอ่านอ่าน
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถ้านายอ่านนี่อยู่
เออ
อ่าอ่าถ้านายอ่านอ่านสิ่งนี้อยู่ เออฉันไม่รู้ว่าอะไรวะ It much longer you have left before ช่างแม่งเถอะไปดีกว่า
เฮ้ยเฮียแม่งเด็กซนนะพวกเราแม่งไม่มีไม่มีเวลามาอ่านหนังสือไงล่ะ ใครจะกดวิ่งก็กดวิ่งอ่ะกูกูกูไม่กดแล้วคนนึงอ่ะ เฮ้ยเอาวะ ข้างหน้าเป็นอาณาเขตของของสุคุนะก็ได้นะภูมิ
領域展開。
ไอ้เดี๋ยวแปลกๆกับภูมิทำไมมันเดินเข้ามาหาเราวะ
เฮ้ยมันมันเลียนแบบท่าเดินเราอะ
ถ้าสมมติกูเอียงซ้ายเอียงขวาล่ะ
ใช่ปะ แล้วมันเดินเดินมัน
มาไม่เลี้ยวด้วยเอ้ยไอ้เหี้ยแต่ว่าเดินหน้า เฮ้ยมึง
ถ้ากูถอยหลังอะ มันร้องไห้อะถ้ากูถอยหลัง
ถอยหลังอะ ถอยแม่งมันมันบังคับให้เราเดินหน้าชีวิตเราต้องเดินหน้าวะ
แล้วกูเดินหน้า
ว่าเราแยกแยกคนละเลนก็ได้นะภูมิแบบ
ไอ้วะ
เนี่ยมึงกับมึงกับกูมาอยู่เลนเลนนะให้มันเลี้ยวขวาผ่านเราไปอ่ะกูว่าใช่อ่ะ ถ้าเราไปจ้าเอ๋มันอาจจะอันนี้ไงภูมิ
วะ
กูยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่